สวัสดีค่ะ Hello my friend สวัสดีเพื่อนๆจ้า ออกกำลังกายเสร็จแล้วมาทานอาหารด้วยกันนะคะ วันนี้เราทานอะไรคะ สลัดนะคะทุกคนคะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ วันนี้มีแซลมอนรมควันนะคะ นิดนึง แล้วก็มีชีส อันนี้บรีนะคะ ทุกคน วันนี้ทานชีสบรีนะคะ อันนี้ก็คือราคา ลดราคานะคะ ก็เลยซื้อมาทานทุกคนคะ จากเนี่ยค่ะเหลือเหลือร้อยกว่าบาทนะคะ ทุกคนจากราคาประมาณเกือบสามร้อยนะ นี่ค่ะ แกะมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนบรีรสชาติก็จะแบบไม่เค็มนะคะ ทุกคนไม่เค็มมากแล้วเราก็มีผลไม้นะคะ ทุกคนนิดนึงนะคะ ทานกล้วยทานแอปเปิลทานผลไม้ ตามฤดูกาลเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะทานขนมปังและชีสกันจ้าทุกคนเมื่อวานไปเนี่ยนะคะ ก็เลยได้ชีสบรีนะคะ มีชีสตอนนี้ชีสลดราคาเยอะนะคะ ก็เลยได้มานะคะ ทุกคนหน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะชีสอันนี้จะมีประโยชน์นะคะ ทุกคนก็จะมีแคลเซียมนะ แล้วก็ขนมปังก็ซื้อมาโอ้โหดิฉันเอามีดมาผิดนะคะ คุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรค่ะอันนี้คิดถึงคุณสามีเลยนะคะ <laughs> ธรรมดาคุณสามีจะเป็นคนทำขนมปังนะคะ แล้วก็เอาไปอบนิดนึงนะคะ ส่วนดิฉันไม่มีการอบนะคะ ดิฉันทานแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจ๋าเราก็มีแซลมอนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ฉีกเลยนะคะอันนี้ราคาเท่าไหร่ เก้าสิบห้า บาทนะคะ ทุกคน ไม่ได้ทานบ่อยนะคะ นานๆจะซื้อมาทานครั้งหนึ่งนะคะ แบบว่า เวลาร่างกายต้องการนะคะ ก็จะซื้อมาทานนะคะ ทุกคน เพราะว่านี่ค่ะ เก้าสิบห้า บาทนะคะ คุณผู้ชม เขาจะเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะคะ จะมีขายทั่วไปเนาะ อันนี้เป็นแบบลมควันนะจ๊ะนี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม แล้วก็วางไปเลยค่ะ ฉันก็จะทาน นี่นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ วันนี้ก็จะทานไปเลยทั้งสองชิ้นนี้นะคะ เป็นแซลมอนและโอเคทุกคนประมาณนี้นะ แล้วก็จะทานคู่กับชีสบรีหรือว่าคัมเบอร์เบร์นี่นะทุกคนเขาจะเข้ากันมากเลยนะคะเพื่อนเขาจะอร่อยแล้วก็เข้ากันมากนะคะ ทุกคนเราก็จะหั่นแบบนี้ค่ะ ทุกคนบางๆแบบนี้นะ เขาจะแบบอร่อยนะคะกลมกล่อมมากทุกคนอันนี้ทานแค่นี้พอค่ะ นี่เราก็เก็บไว้ทานวันหลังนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ค่ะทานได้ประมาณสามครั้งนะคะ บ้านเราจะก็จะแพงนิดนึงนะถ้าเป็นที่เยอรมันจะถูกมากนะคะชีสนะ แล้วเราก็ไปเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคนบลีนะคะทุกคน อันนี้เราจะหั่นอีกนิดนึงนะเพราะชิ้นใหญ่ไปนะคะ โซ ชิมก่อนนะคะทุกคน อืม ขนมปังก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงนะคะ นี่ค่ะทุกคนได้แล้วหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะอร่อยมากเลยนะคะแล้วก็อันนี้สลัดของเรานะคะ เราจะปรุงนิดนึงนะคะทุกคน ด้วยน้ำมันมะกอกนะคะอันนี้เมื่อวานนี้ไปก็น้ำมันมะกอก อ่า extra virgin นี่นะคะจะเป็นแบบทานกับสลัดนะคะทุกคน ถ้าฝาเหลืองก็คือจะใช้สำหรับผัดหรือทอดนะคะอันนี้เราก็นิดนึงนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้จะมีประโยชน์มากเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็ ทานคู่กับเกลือหิมาลายันนะคะนี่ค่ะ นิดนึงนะคะหยิบมือนึงแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะคะทุกคน เกลือสีชมพูนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะทำให้เซลล์ต่างๆของร่างกายแข็งแรงนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะใส่อันนี้ไปนะคะ อิตาเลียนนี่เช อาร์ตนี่นะคะทุกคน ก็จะมีรสชาติแบบ อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ นี่ค่ะตรงนี้ก็มีไก่อยู่นะคะลูกๆก็รอทานไก่นะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวทานด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะ จัดการกล้วยก่อนนะคะเพื่อนคะ กล้วยนะคะทานคู่กันเลยนะคะ นี่ค่ะกล้วยแล้วก็แอปเปิลนะคะทุกคน อาหารของเราก็จะทานง่ายๆนะคะไม่ได้ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะไม่ต้อง ปรุงมากมายนะคะทานแบบธรรมชาติที่สุดค่ะ นี่ค่ะแอปเปิลนะคะ ง่ายๆเลยจ้าอันนี้ก็คือพลับจ้ะทุกคน ลูกพลับเป็นลูกเล็กนะคะอันนี้พลับลูกเล็กมากเลยนะคะ ก็จะปอกไปเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็โอ้โหทุกคนวันนี้ก็ทานเลทนะคะแต่ไม่เป็นไรเราทำ ไอ เอฟ นะคะแล้วก็ ให้ร่างกายของเราเนี่ย ดึง พลังงานอะไรเก่าๆหรือว่าอะไรในร่างกายนะคะไขมันไปใช้ก่อนนะคะแล้วเราค่อยมาทานนะคะทุกคน นี่จ้ะ ลูกพลับนะคะก็วางไว้เลยค่ะทุกคนง่ายๆนะจ๊ะอาหารของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนทานกันเลย อืม ฉันอยากจะทาน อกไก่สักชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็แบ่งกับลูกๆนะคะ ปุ๊บโอเค นี่ค่ะทุกคน ขออนุญาตนะคะฉันใช้มือนะจ๊ะ ลูกชายฉันก็มารอแล้วนะคะโอเค ทุกคน สลัดแล้วก็มีอกไก่นิดนึงนะคะ ขออนุญาตหยิบ ทิชชู่นะทุกคน มาทานกันเลยคืออาหารของเราแบบ เราก็รังสรรค์ขึ้นมาเลยนะคะอย่างที่เราอยากจะทานนะคะทุกคน อะไรที่ดีต่อสุขภาพนะคะเราก็ หามาทานนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะทานกล้วยก่อนนะคะ อืม ก่อนอื่นดื่มน้ำก่อนดื่มเอาแก้วมา เช้านี้ก็คือดื่ม ดื่มไปแล้วประมาณ สองขวดนะคะน้ำเปล่านะคะทุกคนอันนี้ขวดที่สามแล้วนะคะเพราะตอนเช้าเราออกกำลังกายนะคะเราดื่มกาแฟดำใช่ไหมคะแล้วก็ดื่มน้ำนะคะหลังจากนั้นเราก็มานี่ค่ะ อืม อกไก่ อืม ทานหิวโอเค อืม อืม ก็มาเลย อืม ทำผักกันเลยค่ะอืม อืมอืม อืม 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 เนาะบ้าเถอะ แล้วทำไมมาถึงเนี้ยโอไก่นะคะคุณ อืม อืม ผักบุ้ง คน สลัดทานลงไปเลยจ้าคำใหญ่ๆจ้า อืม อืม วันนี้ลูกสาวโทรมานะคะทุกคน อืม อกไก่ อืม อร่อยมาก มาทุกคน ชิ้นนี้พิเศษวันนี้นะคะ แซลมอน รมควันแล้วก็ชีสบรีนะคะทุกคน ก็ขนมปังนะคะเราไม่ทานเนยนี่ค่ะบรีนี่ค่ะบรีก็คล้ายคอมเบอร์เบียร์แต่จะอร่อยต่างกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะแบบว่าจะมันๆเหมือนกันนะคะ อืม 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 ขนมปังเหนียวนิดนึง ไม่เป็นไร เขาจะเข้ากันนะคะทุกคน อืม อืม เขาจะตัดกับของเปรี้ยวจะอร่อยนะคะเช่นมะกอกดองแตงกวาดองนะคะ อาหารแบบนี้นะ อืม ขนมปังเหนียวมาก อืม อืม เปรี้ยว เฮ้ยไปตัดกับชีสนะคะ ขนมปังซื้อมาเมื่อวานทุกคน ไม่ได้อบนะคะที่จริงถ้าเอาไปอุ่นร้อนๆเขาจะกรอบๆอืม อืม คืออร่อยมากทุกคน อืม ขนมปังหนุบๆเหนียว อืม อืม ผมได้ก่อน อืม เหนียวนุบนุบ อืม ทีนี้ อืม ทุกคน อืมขนมปังเหนียวมากเลยทุกคน เหนียวมาก อืมเหนียว เหนียวจริงนะทุกคน อืม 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 ทานกินไก่นะคะ อืม โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะขอตัวไปแบบค่อยๆทานนะคะ เพราะว่าขนมปังเหนียวมากนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มาทาน ขนมปังและชีสบรีและแซลมอนรมควัน กับเพื่อนๆนิดนึงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย เช้าเช้า